แอตลาสนั้นเป็นยักษ์ไททันซึ่งเป็นลูกของเทพไออาพิทัสเทพแห่งสงคราม กับคีมิน เทพธิดาแห่งมหาสมุทร และแอตลาสนั้นยังเป็นพี่ชายของโพมิธีอุส เทพไททันผู้ขโมยไฟมาให้กับโลกมนุษย์ ซึ่งถ้าหากเราไม่มีเทพโพมิธีอุสแล้ว มนุษย์และบรรดาสรรพสัตว์อาจจะใช้ชีวิตบนโลกนี้ด้วยความยากลำบากก็ได้นะครับ เรื่องราวของเทพเจ้าแอตลาสนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อเทพเจ้าโครนอสลูกของเทพยูเรนัสได้ทำการสังหารบิดาของตนเองก่อนที่จะขึ้นปกครองสวรรค์ ซึ่งต่อมาก็เกิดมหาสงคราม ระหว่างเทพไททัน เทพเจ้ายุคเก่า ซึ่งนำโดยโครนอส กับเทพโอลิมปัส เทพเจ้ายุคใหม่ ซึ่งนำโดยเทพซุสลูกของโครนอสเอง เทพแอตลาสที่เป็นหลานของโครนอส ก็ได้รับหน้าที่เป็นจอมทัพ คุมไพร่พลฝั่งไททันเข้าสู้รบรมรันกับฝั่งของเทพโอลิมปัส